รีวิวรถไฟชั้นประหยัดดียังไงไปดูเลือกฝั่งที่นั่งผิดชีวิตเปลี่ยน แดดเต็มหน้าเลย ได้รับลมจากธรรมชาติเน้นๆ หน้าชาไปเลย นอนก็ได้แต่ระวังคอเคล็ด แอะ นานจนต้องหาอะไรทำ เล่นเกม
Shut down.
หัวร้อน หน้าก็ร้อนกินขนม หมดจนได้ถึงไหนแล้ว อ้าวเลยกินเพลินไปหน่อย ไหนๆก็เลยแล้ว ซื้อกินอีกห่อละกัน กลับเลยละกันมีขนมกินแล้ว อ้าวตังไม่พอซื้อตั๋วเดินกลับ